คือว่าจะหารายได้มาจากไหนไม่มีใครพูดได้เลย นะวันนี้ผมก็มาเล่าเชิงสังเคราะห์ให้ฟังว่าสองประการนี้ สลากพิเศษ กับคาสิโนคาสิโนเนี่ยสลากพิเศษมีการวิจัยเรียบร้อยนะสามารถทำได้ นะครับทำอย่างไรไปถามอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ นะครับรองศาสตราจารย์ดรสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ทำการวิจัยมาเรียบร้อยทำวิทยานิพนธ์มาเรียบร้อยนะครับทำงานวิจัยจนครบแล้ว เรื่องของหวยบนดินหวยใต้ดินสลากพิเศษก็ทำงานวิจัยมาเรียบร้อย เป็น paper รัฐบาลขอให้ทำมาแล้วนะครับเรื่องของ คาสิโน คาสิโนก็เช่นกันนะ คาสิโนอาจารย์สังสิทธิ์ก็ทำการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว มีคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเคยทำวิจัยโดยได้ทุนของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทำการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นหลักเลยที่คนสงสัยว่า รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะสร้างหนี้นะไปหลายชั่วคนนะ แล้วก็เป็นพันธบัตรที่จะส่งผลทำให้มีที่คนไทยจะต้องรับผิดชอบถึงร้อยปี สร้างหนี้หลายชั่วคนจริงหรือไม่มันเป็นอย่างไร นะครับผมจะนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ นะผมเรียนว่าผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอธิบายเพื่อผลประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนไม่ใช่บอกอย่างเดียวนะผมจะบอกด้วยว่าทางออกของมันคืออะไรและจะแก้ไขอย่างไร การกู้เงินสองล้านล้านบาทนะซึ่งคุณธีรชัยนะอดีตรัฐมนตรีนะครับได้บอกไว้ว่าการกู้เงินสองล้านบาทตามโครงการพื้นฐานนะครับคมนาคมขนส่งอาจเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองและสภาวะเศรษฐกิจ นะครับทางการเมืองรัฐบาลถูกโจมตีกลืนน้ำลายตัวเองว่าจะกู้เงินนะนี่ก็เกิดขึ้น มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในสมัยของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ การกู้เงินก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับสองล้านล้านบาททางเศรษฐกิจถือว่าเป็นภาระอันหนักอึ้งของประเทศการกู้ครั้งนี้นะครับใช้หนี้หมดภายในห้าสิบปีในระหว่างนี้ ยังมีภาระดอกเบี้ยอีกสามล้านล้านบาทรวมเป็นหนี้ภาระอีกห้าล้านล้านบาท นะครับขณะที่โครงการลงทุนไม่มีความชัดเจนไม่มีผลการศึกษา ผลดีความคุ้มค่าเศรษฐกิจอย่างไรนอกจากนี้ตัวเลขกลมๆทำให้สภาวะเศรษฐกิจเติบเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นในช่วงเจ็ดปี แต่จากนี้ไปจะไม่มีการประเมินว่าสภาวะเศรษฐกิจไทยจะพุ่งขึ้นฟ้าหรือจะดำ ดิ่งลงเหว จากการแบกหนี้ห้าล้านล้านบาท นะครับ นี่ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์คือสองล้านล้านมาในช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ในช่วงรัฐประหารก็มีการกู้ยืมนะ ก็มีการกู้ยืมจากประเทศญี่ปุ่น นะครับแล้วก็คราวนี้ต้องมีการกู้อีกหนึ่งล้านล้านบาท หนึ่งล้านล้านบาทที่ว่าเนี่ย จะเอามาจากไหน หนึ่งล้านล้านบาทอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับไม่ต้องไปกู้ยืมต่างชาตินะครับเหมือนรัฐบาลอื่นๆหรอกกู้ยืมคนไทยแหละก็ด้วยการออกพันธบัตรนะครับ ก็ออกพันธบัตรรัฐบาลมูลค่าหนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งพรกออกละนะโปรดเกล้ามาละเหลือเฉพาะ นะครับนำมาใช้นำมาประกาศขาย ก็จะได้เงินหนึ่งล้านล้านบาทส่วน อีกประมาณเก้าแสนล้านบาทเอามาจากไหนก็โยกมาจากกระทรวงทบวงกรมนะครับงบกลางที่มี ของหน่วยงานทหารตอนนี้เยอะเลิกซื้ออาวุธทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรถถัง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลิกหมด นะครับ เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือก็ได้ประมาณ เก้าแสนล้านบาท กาอีกหนึ่งล้านล้านบาทก็เอามาเยียวยาประชาชนเอาละ นี่ทั้งหมดนี่ผมยกตัวอย่างเฉพาะสองรัฐบาลก็มีหลายรัฐบาลที่ที่ไปทำการกู้ยืมต่างประเทศ นะครับถามว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ร้อยปี รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อีกห้าสิบปีเนี่ยเขาบอกว่าสองล้านล้านก็ร้อยปีนะฮะ ห้าสิบล้านนะก็ตีว่าห้าสิบปีแล้วกันนะตกลงร้อยห้าสิบปี เราตายกันกี่ชั่วโคตรเราตายกันประมาณสามชั่วโคตรตายเกิดตายเกิดสามรอบ นะครับประมาณสามชั่วโคตรถ้าอัตราเฉลี่ยของมนุษย์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบปีนะ โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าปีก็สองชั่วโคตรครึ่งนะประมาณนะตายไปสองรอบอ่ะสองรอบครึ่งนะฮะ ก็เกิดมาใหม่แล้วหนี้ก็ยังไม่หมด นะครับก็ยังคงหนี้คงเหลืออยู่ ทำไมเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าจริงฮะ ต้องยอมรับความจริงฮะ ในสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยเขากู้เพื่อที่จะมาก่อสร้าง นะครับซึ่งตอนนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนไหมไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนจึงมีการคัดค้านอย่างเต็มรูปแบบ ตอนนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ต้องมีการกู้เพื่อมาช่วยเหลือประชาชนของตัวเองมีความจำเป็นเร่งด่วนไหมท่านผู้ชมต่อที่มีความจำเป็นเร่งด่วนไหมในขณะที่ประชาชนกำลังเกิดวิกฤตของประเทศจนประกาศพรกฉุกเฉิน ทั่วโลกประกาศสภาวะวิกฤต คำตอบของมันคือ มีความจำเป็น แต่มีความจำเป็นแล้ว นะครับเราต้องเป็นหนี้อีกยาวไหมอีกยาว แต่การจะไปกู้เงินกองทุนการเงินระหว่างประเทศผมเคยบอกแต่แรกแล้วว่าเขาพยายามจีบเราจีบเยาพยายามจะไปโอ้ยประเทศไทยยกย่องประเทศไทยดีอย่างนั้นอย่างนี้ใจนี่ญี่ปุ่นดีอย่างนั้นอย่างนี้มาตลอด เพราะเขากำลังจีบเราล่อเราเข้าสู่กับดัก กับดักที่ว่าคืออะไรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฟองสบู่แตก crisis นะครับตอนนั้น ฝั่งสหภาพยุโรปทำการโจมตีประเทศไทย แล้วก็บีบประเทศไทยในยุคสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเพื่อขาย นะครับโรงกลั่นน้ำมัน สุดท้ายก็ได้ขาย ขาย พอขายเรียบร้อย สิ่งที่ตามมาก็คือเขาเข้ายึดรัฐวิสาหกิจโดยมี การขายในช่วงเวลานั้นคือทักษิณเอาไปขาย แล้วก็อ้างว่าทำการปลดหนี้ปรากฏว่า คนใกล้ชิด นะครับนักการเมืองที่ใกล้ชิดทักษิณครอบครัวนะครับได้ประโยชน์จากหุ้น นะที่ผ่านมาสุดท้ายเขาก็ขาย และตกไปมือของฝรั่งตอนนี้ก็ไทยก็พยายามจะทยอยซื้อมาทยอยซื้อมาให้ธนาคารโน่นนี่นั่นกองทุนวายุภักษ์ซื้อมาซื้อมาซื้อมา เพื่อเป็นของคนไทยให้ได้ จากนั้นเขามาทำไงฮะมาขึ้นราคาน้ำมันมาขึ้นราคาแก๊สจากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้ นี่ความจริงที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่า ไอ เอ็ม เอฟ ทำบาดแผลให้กับประเทศไทยไว้อย่างมาก พอทำไว้อย่างมากเสร็จการจะไปกู้ยืมกองทุนการเงินระหว่างประเทศในระหว่างที่ประเทศไทยวิกฤตนั้น ดีไหมไม่ดีผมไม่เห็นด้วยแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยทุกคนก็ค้านเลย รัฐบาลก็ประกาศแล้วว่าไม่กู้ละกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เขาทำยังไงฮะเขาก็จะออกพันธบัตร ก็ออกพรกขึ้นมานะครับกู้ยืมแล้วก็จะมีการออกพันธบัตรขึ้นมาก็จะให้ธนาคารออมสินกับธนาคารกรุงไทย นะครับรับผิดชอบเรื่องของการออกพันธบัตรนะโดยธนาคารแห่งประเทศไทยจะดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาให้ประชาชนโดยมีเจ้าสัวส่วนหนึ่ง นะครับจะได้ซื้อนายธนาคารเจ้าสัวนักธุรกิจอีกส่วนหนึ่งก็ขายให้ประชาชนทั่วไปประชาชนทั่วไปก็อาจจะต้องไปได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมเหมือนสลากกินเหมือน สลากออมสินนะก็ได้ตรวจหวยได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ทำยังไงอ่ะเออนะอันนี้เป็นหนี้แล้ว เราเป็นหนี้แล้วจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนหุ้นส่วนเลยว่าการที่จะสร้างหนี้มันง่าย ง่ายมากเลย นะฮะ บางคนว่าโอ้ยนี่สร้างหนี้จำนวนมหาศาล นะฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าไงฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าแหนไปมากที่ไหนมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะ จี ดี พี สมมติมีร้อยก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองไปกู้ยืมมาเนี่ยนั่นหมายความว่าไม่ต้องเดือดร้อนก็เอาเงินภาษีประชาชนนี่แหละไปจ่าย ผมเคยเรียนไว้ฮะ เงินภาษีประชาชนไปจ่ายได้ไหมได้ แต่มันทำไมช้า นะครับนั่นหมายความว่าประชาชนทุกคนต้อง มีภาระหนี้ใช่ไหมฮะจะต้องมีภาระหนี้ เกิดมาชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนนะก็จะหมด นะผมนี่ตายกี่กี่รอบเนี่ยผมนี่ตายสามรอบตายเกิดสามรอบ นะฮะ พออายุมากกันเนี่ยห้าสิบกว่าแล้วก็ตายเกิดประมาณสามรอบหนี้ก็ถึงจะหมด ที่เขากู้ยืมนะวันนี้นะ นั่นหมายความว่าหุ้นส่วนถ้าอายุมากกว่าผมผมห้าสิบกว่านะนะนั่นหมายความก็สามรอบสองรอบกันนะนะถึงจะหมดรวมเฉลี่ยแล้วประมาณสองรอบสองรอบครึ่งนะ ถึงจะหมด แล้วเราทำยังไงล่ะนะผมไม่แหละเป็นคนวางแนวคิดว่าต้องไปทำการกู้แต่กู้ภายในประเทศออกพันธบัตร ถามว่ากู้แล้วไปกู้มันง่ายแต่ว่าจะเอาวิธีไหนในการที่จะ หารายได้เข้าประเทศไม่ยากเลย การหารายได้เข้าประเทศเนี่ยไม่ยาก การส่งออกรายได้เข้าประเทศคืออะไรนะครับตอนนี้ล่าสุดเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนมนมที่บอกจะมาเทจะมาโวยวายเนี่ยตอนนี้ก็กระทรวงพาณิชย์เข้าไปทำการแก้ไข รายได้ส่วนใหญ่ของประเทศในกระทรวงพาณิชย์เราได้เฉพาะค่าภาษีส่งออกที่ไหน ไม่มี จี เอส พี มีสิทธิพิเศษทางการค้ามีสิทธิพิเศษทางการค้าคือ จี เอส พี ปุ๊บนั่นหมายความว่าก็ไม่ได้ภาษีละต่างฝ่ายต่างไม่ได้ภาษีรัฐบาลก็ไม่ได้ฝ่ายประเทศไหนก็ไม่ได้ ประเทศก็ไม่มีเงินเข้าประเทศสินะครับประเทศตอนนี้อันดับหนึ่งรายได้ของประเทศไทยมาจากภาษีทางอ้อมร้อยละเจ็ดสิบ นะครับที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากภาษีบุคคลธรรมดา นะครับและภาษีนิติบุคคลบุคคลธรรมดา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่เหลือก็เป็นนิติบุคคล นั่นหมายความว่า นะครับ เงินส่วนนี้จะเพียงพอไหมในการที่จะมาผ่อนชำระเพียงพอแต่นานไหมก็อย่างว่า สามสี่ ชั่วโคตรนั่นนะ สองสามชั่วโคตรอีกนาน นะครับทำยังไงอ่ะเออนี่สำคัญนะครับเวลาตำหนิใครก็ตำหนิได้ทางออกมีไหมมี ไม่ยากทำยังไงทราบไหมฮะ ประการแรก นะครับสิ่งรัฐบาลที่จะทยอยปลดหนี้ให้กับประชาชนเอาเงินส่วนนี้ ไปผ่อนคืนให้กับประชาชนไม่ใช่เอาเงินภาษีไปผ่อนนะ เอาเงินเขาเรียกคนเหนือเขาเรียกจิ้นมันยำมันคือชิ้นเนื้อของมันเนี่ยแหละเอามายำให้มันกิน นะครับจิ้นมันยำมันกลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าจิ้นมันยำมันเป็นสูตรภาษาทางภาคเหนือ นะครับทำยังไง ไม่ยากฮะ ออก ออมสินพิเศษขึ้นมา สลากพิเศษขึ้นมาเป็นออมสินพิเศษหรือว่าสลากกินแบ่งพิเศษขึ้นมาพูดผิดนะสลากกินแบ่งพิเศษขึ้นมา เพื่อใช้ในการผ่อนชำระหนี้โดยเฉพาะ นะครับอาจจะควบคู่ กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยควบคู่ไปเลย นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ว่าไปสลากออมสินพิเศษว่าไปนะครับแต่สลากออมสินพิเศษนี้เป็นสลากออมสินออนไลน์ฮะ นะฮะทำพิเศษมาเลยเพื่อเฉพาะจ่ายหนี้จะกี่ปีก็ว่าไปสลากออมสินพิเศษเนี่ยเพื่อจ่ายหนี้ที่เรากู้มานะครับเพื่อจ่ายดอกเบี้ยที่เรากู้มาจ่ายให้ใครก็ประชาชนนี่ไงที่เราไปกู้มาจากพันธบัตรนี่ไงนะฮะก็เอาเงินส่วนนี้มาจ่ายเงินส่วนนี้มาจ่าย นะครับโดยทำเหมือน ลอตโต้ นะครับเหมือนออสเตรเลียผมเคยไปออสเตรเลียเนี่ยเขากดเบอร์ไหนก็ได้จะเลขสองตัวเลขสามตัวเลขโต๊ดเลขตายเอาหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นบนเขียนกฎหมายใหม่ออกพรกใหม่ขึ้นมาเลย นะครับเอาอันนี้มาใช้หนี้ นะครับนี่เป็นหนทางที่หนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่า เราเงินมาจากไหนก็รายได้ของประชาชนไงเอามาจ่ายใครก็เอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายก็จ่ายให้กับประชาชนที่เรากู้มาเห็นไหมจิ้นมันยำมันนะส่วนหนึ่งถามว่าถูกต้องไหมก็ถูกต้องไม่เห็นมีอะไรก็ทำอย่างพิเศษก็ทำหลักเกณฑ์ให้มันถูกเป็นออกกฎหมายให้มันชัดเจนว่าเงินส่วนนี้ต้องเอามาใช้กองทุนเหล่านี้โดยเฉพาะ นะครับจะไปเหมือนกับหวยใต้ดินของทักษิณไหมไม่เหมือน นะฮะอันนี้เอาไว้ใช้หนี้โดยเฉพาะใช่ไหมฮะส่วนรัฐบาลกู้มาก็กู้มานะครับเรื่องพันธมงพันธบัตรอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับอีกส่วนหนึ่งล่ะวิธีที่สองหารายได้ นะครับ การหารายได้เพื่อปลดหนี้ มีอะไรอะที่ประเทศไทยยังไม่ทำอะที่มันควรจะเป็นรายได้ของประเทศไทยมานานแสนนานและประเทศไทยทำไมไม่ทำ อารยะประเทศ ที่นักเคร่งครัดในถือนับถือศาสนาพุทธ อย่างสิงคโปร์ นับถือศาสนาคริสต์อย่างสหรัฐอเมริกาเคร่งเครียดมากเลย นะครับ นับถือ ศาสนาอิสลามอย่างมาเลเซียเนี่ย เฮ้ย เขาทำกันว่ะ คืออะไรทราบไหมฮะ คือคาสิโน ท่านผู้ชมสังเกตไหมรอบๆประเทศไทย พม่านับถือศาสนาพุทธโอ้เคร่งศาสนาพุทธจะเป็นจะตายสู้รบกันระหว่างโรฮิงญานะครับอิสลามกับพุทธ ปรากฏว่ามีคาสิโนรอบประเทศเลย นะครับมาเลเซีย ที่บอกว่าโอ้ยเคร่งศาสนาอย่างมาก มีคาสิโน นะครับอยู่กลางมาเลเซียมีสวนสาธารณะ นะครับมีสวนสนุก กลางยอดเขาเลยของมาเลเซีย สิงคโปร์ เมืองท่องเที่ยว นะครับเมืองธุรกิจนับถือศาสนาพุทธเป็นสำคัญ สิ่งที่ตามมาคือคาสิโนฮะ จีน ปรากฏว่าเขาเอาเกาะทั้งเกาะเนี่ย ตั้งเป็นบ่อนคาสิโนเลย อยู่ที่มาเก๊า ในสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมทราบไหมฮะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รายได้หลักของเขามาจากบ่อนคาสิโนและเป็นเจ้าของคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลก คำถามคือเฮ้ยแล้วประเทศไทยทำไมไม่ทำวะ ทำไมประเทศไทยไม่ทำบ่อนคาสิโนขึ้นมาแล้ววางหลักเกณฑ์ใกล้เคียงหรือเหมือนก็ได้ ของต่างประเทศ จะอ้างว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ตอนนี้พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกมีคาสิโนหมด ยกเว้นประเทศไทยไหม เวลาจะมีคาสิโนขึ้นมาพวกที่อ้างว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธมีคาสิโนไม่ได้มีการพนันไม่ได้ เฮ้ย ทำไมจีนมีได้อะ เฮ้ยทำไมสิงคโปร์มีได้อะ เฮ้ยพม่ามีได้ด้วย เขมรก็มีนะนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน เบื้องหลังของมันคืออะไร เบื้องหลังของมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาประเทศไทยจะตั้งขึ้นมา ประเทศที่มีบ่อนคาสิโนรอบๆประเทศไทยเนี่ย เขาเสียผลประโยชน์ เขาจึงจ้าง กลุ่มที่เรียกว่า เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชน อ้างชาวพุทธ ชาวคริสต์ อิสลามภายในประเทศไทย เข้ามาโจมตีประเทศไทย เพื่อขัดขวางมิให้มีการจัดตั้งคาสิโนเหมือนครองไทยเช่นกัน จ้างนักการเมือง จ้าง เอ็น จี โอ จ้างนักเคลื่อนไหว จ่ายเศษเงิน ให้ลุมโจมตีต่อต้านเอาคนมาชุมนุมประท้วง เพราะถ้าตั้งขึ้นมาหรือทำขึ้นมา มันจะส่งผลทำให้คาสิโนรอบๆประเทศไทยเนี่ย มีโอกาสเจ๊งสูง เขาเสียผลประโยชน์ นะครับ แต่ในสถานการณ์ขณะนี้ เรามีความจำเป็นไหมเรามีความจำเป็น รายได้เหล่านี้เราจะมาจากไหนนอกจาก คนในประเทศซึ่งจะต้องมีพาสปอร์ตเข้ามาแล้ว ก็ได้นะแต่ต้องมีพาสปอร์ตเข้ามา คนต่างประเทศจะเข้ามายังประเทศไทย มันก็เป็นรายได้อาจจะมีสวนสาธารณะมีสวนสนุก ดิสนีย์แลนด์ ก็เป็นรายได้ที่รัฐจะได้โดยตรงจากการสัมปทานหรือรัฐจะทำเองเหมือนสนามม้าเหมือนสนามมวยก็ได้ ไม่เห็นแปลกเลย ประเด็นสำคัญในหลักตอนนี้คือเราทำอย่างไรที่จะปลดหนี้ของประเทศไทย บางคนถามว่าไปทำครองไทยเลยครองไทยมันต้องใช้เงินมหาศาลในการทำเรามีตังค์ที่ไหนนี่กู้ชาวบ้านมาเนี่ย คาสิโนประกาศทีเดียวตุ้ม เราจะทำสี่มุมเมือง ทั่วประเทศไทยรวมทั้งกลางกรุงเทพมหานครให้คนมาประมูลเหมือนกสทช.ทำการประมูลคลื่นความถี่ซึ่งจับต้องไม่ได้เนี่ยมาประมูล แป๊บเดียวได้เงินทันที ก็วางสินะระยะสั้นทำยังไงระยะกลางทำยังไงระยะยาวทำยังไง ก็วางเลยฮะ และ หวยใต้ดินบ่อนใต้ดิน บ่อนวิ่งบ่อนไม่วิ่งหวยวิ่งหวยไม่วิ่งมันจะขึ้นมาบนดินซึ่งจะกลายเป็นรายได้ของประเทศเพื่อมาใช้หนี้ที่ไปทำการช่วยเหลือ เยียวยาในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า กลับมาทันทีจริงหรือไม่จริง นี่คือกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับ ร้อยปีจริงไหมจริง นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีด้วยซ้ำไปรัฐบาลยิ่งลักษณ์สร้างหนี้นะครับ จำนำข้าวไว้อีก สร้างหนี้ลำไยไว้อีก นะครับและสร้างหนี้อีกมากมายไว้ ตอนนี้ปรากฏว่าไง ตอนนี้ปรากฏว่ามีการ ต้องกู้ยืม เราต้องหาวิธีทำอย่างไร ที่จะทำให้เราปลดหนี้ไม่ใช่โอ้ยคิดแต่อย่าไปสร้างหนี้เอาไปเยียวยาโน่นนี่นั่น นะไอคนคิดกับปัญญาอ่อนหรือเปล่านะไม่มีปัญญา นะหารายได้มีแต่รายจ่ายนะอันนี้คนโง่คิด คนฉลาดคิดก็ต้องคิดว่าเออรายได้มันมีอะไรบ้าง นะไม่ใช่จะจ่ายจ่ายจ่ายอู้จ่ายคนนั้นจ่ายคนนี้เดี๋ยวจ่ายไปเดี๋ยวก็เจ๊งเพราะไม่มีรายได้ไง ตอนนี้ สิ่งที่ผมคิดเนี่ยเวลางานวิเคราะห์เนี่ยใครก็วิเคราะห์ได้โอ้ยมันมีรายได้ร้อยปีเจ๊งไปนะร้อยปีจ่ายเงินไปนะสามสี่อายุชั่วคน พูดได้แค่นั้นน่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าจะหารายได้มาจากไหนไม่มีใครพูดได้เลย นะวันนี้ผมก็มาเล่าเชิงสังเคราะห์ให้ฟังว่าสองประการเนี่ย สลากพิเศษ กับคาสิโนคาสิโนเนี่ยสลากพิเศษมีการวิจัยเรียบร้อยนะสามารถทำได้ นะครับทำอย่างไรไปถามอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ นะครับรองศาสตราจารย์ดรสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ทำการวิจัยมาเรียบร้อยทำวิทยานิพนธ์มาเรียบร้อยนะครับทำงานวิจัยจนครบแล้ว เรื่องของหวยบนดินหวยใต้ดินสลากพิเศษก็ทำงานวิจัยมาเรียบร้อย เป็น paper รัฐบาลขอให้ทำมาแล้วนะครับเรื่องของ คาสิโน คาสิโนก็เช่นกันนะ คาสิโนอาจารย์สังสิทธิ์ก็ทำการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว มีคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเคยทำวิจัยโดยได้ทุนของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทำการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว เห็นสมควรจะต้องทำทำที่ไหนบ้างทำอย่างไรจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างกระบวนการเปรียบเทียบต่างประเทศจะเป็นยังไงอ้างอิงที่นู่นอ้างอิงที่นี่เข้ามาจน เป็นหลักคิดของประเทศไทยและสามารถทำได้เลย ยากไหมไม่ยากแหละ เรามีตัวแบบ เรามีผลการวิจัย เรามีข้ออ้างอิง และที่สำคัญที่สุดเรามีความจำเป็น หนี้ร้อยปีนะครับก็จะสามารถปลดหนี้ได้ โดยไม่ใช้เงินของประชาชนแม้แต่บาทเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลของเราทั้งหมดนะคะคิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงเหนื่อยในหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการกักตัวอยู่ที่บ้านเจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกฝ่ายที่ทำงานกันอยู่นะคะแต่ว่าทางนี้เนี่ยเราก็จะเต็มที่ในการดูแลคนไข้เหมือนกันนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกอาหารขนมแล้วก็สิ่งของต่างๆเครื่องมือทางการแพทย์ที่สนับสนุนพวกเรานะคะก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่แล้วก็ดูแลทุกๆคนอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihoknews ครับ